นะพี่นัท บอกกับพี่นัทก่อนเพราะว่าพี่นัทแล้วมาย้อนประจำ แล้ววันนี้ก็เอาซีม เนี่ยพี่นัท เอื้อยจะลองเฮ็ดเบิ่งบ่นี่ เฮาลองซิมรสชาติ บ่ต้องเติมหยังอีกเลยแจ่วแล้ว บัดนี้ ถ้าพี่น้องอยากให้เป็นแบบลูกชิ้นเอ็นเนาะ พี่น้องก็บ่ต้องบดแหลกแหลกเด้อพี่น้องมันจะเป็นแบบว่าลูกชิ้นเอ็น นะ อันนี้มันสิคือลูกชิ้นเอ็น เอาแบบกลมๆเลยนะคะ อันนี้บ่บดแหลกปานใด มันสิเป็นคือลูกชิ้นเอ็นเลย บ่ได้หยำกึบกึบกึบ ทำลูกชิ้นนะพี่น้อง สิเลยนะมองเชแต่ว่าอันนี้เฮ็ดลูกชิ้น ซื่อๆได้นี่อาหารอีกต่างหากเลย มื้อนี้ได้กระต่ายมาพี่น้อง วันนี้ได้กระต่ายมา สิทอดกระต่ายพี่นัทบอกกับพี่นัท <laughs> เอิ้นหาพี่นัทก่อน พี่นัทเรามามักย้อนหลังประจำ เรามาบ่ทันเราเฮ็ดเวียก ปาดก่อนบักใหญ่เลย เอิ้นหาเอื้อยก่อนเอื้อยบ่ทันพร้อม ข้าวเดียวเด้ปาดลูกใหญ่แท้ แล้วลูกใหญ่ระวังแล้วไว้ <laughs> ลูกใหญ่แล้วไว้แล้วก็สิได้ อิ่มไว้พร้อมงวดนี้สิเอาลูกบักเอฟเลยนี่ ลูกใหญ่ ไม่ต้องเพิ่มอะไรอีกเลย อ๋อลูกชิ้นข่อย มาเฮ็ดลูกชิ้นเดินเว้ากับกล้องได้นี่ น้องบูม อ๋อ น้องบูมสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะน้องบูม น้องบูมมาทำลูกชิ้น ขอบคุณนะคะน้องบูม นานๆมาทีครับจ้า สบายดีไหม เห็นโพสต์อยู่เด้อ น้องบูม เห็นโพสต์อยู่จ้า นานๆมาทีขอบคุณที่แวะมาหนึ่งเลิฟนะคะ มาให้กำลังใจนะคะ น้องลูกชิ้นน่ากินครับทำลูกใหญ่ค่ะ น้องบูม ทำลูกใหญ่ลูกบักเอฟรู้จักลูกบักเอฟไหม ก้อนบักใหญ่น่ะน้องบูมทำเอง จะเป็นเหมือนลูกชิ้นเอ็น ลูกชิ้นเอ็นทำลูกชิ้นแบบว่าเป็นลูกชิ้นเอ็นน่ะสบายดีครับจ้า เห็นโพสต์อยู่พักผ่อนพักผ่อนน้องบูมไม่ได้ไปร้องเพลงที่ไหนใช่ไหม ไม่รู้จักครับ ลูกใหญ่ ภาษาอีสานลูกบอกเอฟมันลูกใหญ่ รู้จักแต่ลูกชิ้นยักษ์จ้านั่นแหละ บอกเอฟก็เหมือนยักษ์นั่นแหละ คุณรัตนาพรสวัสดีค่ะคุณรัตนาพรขอบคุณนะคะ เปล่าครับไม่ได้ร้องเพลงแล้วครับจ้าเห็นน้องบูมโพสต์ว่าไม่ไปร้องเพลงเนาะ พักผ่อนขอบคุณนะคะคุณรัตนาพรจ้าขอบคุณที่แวะมาเด้อมากินลูกชิ้นนำกันเด้อ สวัสดีค่ะคุณหนูมาลินจ๋าสวัสดีเจ้ากินลูกชิ้นน้ำข่อยบ่ข่อยเฮ็ดลูกชิ้นเฮ็ดก้อนบางไงก้อนบางเอฟเลยนี่ มื้อนี้อยากกินของใหญ่ <laughs> เฮ็ดก้อนบางใหญ่ได้คุณหนูมาลินกินแต่น้อยๆหลายจะบัดนี้มื้อนี้จะเฮ็ดแบบว่าอ้าปากนะอ้าปากแล้วบ่หลมเลยนะ เป็นจังไดเนาะทางเจ้าทางข่อยเอาข่อยบ่ทันได้เอาครีมเฮ็ดลงให้เจ้าเบิ่งอยู่คุณหนูมาลิน สิไปจอบไปอยู่ข่อยสิไปจอบเฮ็ดละโงกอีกอยู่ขอบคุณเด้อที่แบบว่าให้กำลังใจไปจังไดกินข้าวไปเจ้า ข่อยไปเก็บหน่อไม้อีกแล้ว หน่อไม้ก็ออกเบิดปีเบิดชาติก่อนใหญ่ใหญ่ น้องบูมว่าจังใดจะบอกเด้อว่าเหม็นข้างอีกแล้ว เหม็นข้างดีดีดี